สวัสดี <coughs> โอ้ย คนดูก็ขอต้อนรับสู่ช่อง เอ้ย ช่องเดอะแดนคุงด้วยนะครับ ก็เราก็ห่างหายจากยูทูบเบอร์ใช่ไหม <laughs> ผมจะ ตอนนี้มันเวลาตี 2 8 นาที คนดูคิดดูดิ กูทำดึกขนาดไหน เชี่ย เดี๋ยวผมจะไปดูอนิเมะอยู่ <laughs> คนดูครับ ผมก็จะมาเล่นศึกผู้พิทักษ์นะครับ แต่แดนขออนุญาตแป๊บนึงนะ ผมจะเล่นนะ ผมว่าแบบ คุณดูคิดว่าได้เท่าไหร่อะ แล้วก็พร้อมสุ่มกับ ผมจะมาพร้อมสุ่มด้วยนะคนดู สุ่มเลยนะ ตัวคุกกี้แก้วมังกรนะ รอบเดียวพอ ออกเลยคนดู ออกอะไรอะ ออกจากเกมเนี่ย กูอะ <laughs> ผมนี่จะออกจากเกมเพื่อนดู ออกอะไรไม่รู้ครับ แต่ที่รู้กูจะออกจากเกมแล้วแค่นั้นแหละ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรมาก เดี๋ยวเราจะเอานี่ก่อน เผื่อได้ เผื่อได้ไงคนดู เผื่อได้ ปั้นแม็กเลยนะ ถ้าได้อะ มาคนดู ผมจะมาตีให้คนดูดู ไว้ตอนสุดท้ายแล้วกัน ผมกดเลยแล้วกัน 500,000 เราจะมาจัดทีมกันนะครับ มาคนดู เรามาจัดทีมดีกว่า วีคาเซซินกูไปไหนหมดนี่ จะตั้งทีมไม่ตึงก่อน แม็กโพออกดีกว่านะคนดูเนาะ แบบนี้น่าจะเหมาะอยู่นะคนดู ผมก็ไม่ <laughs> ทีมกูไม่ได้โหด ตัวเหี้ยไม่มีตัวเหี้ยได้โหดๆเลย เอาหมาป่าออก เปลี่ยนแบบนี้แทน เหี้ย ตัวแต่ละตัวโคตรปัญญาอ่อนนะ มาคนดู ผมจะมา คนดูคิดว่าได้เท่าไหร่ล่ะ ท็อปปิ้งแต่ละตัวไม่มีเลยนะ คนดูคิดว่าได้เท่าไหร่ล่ะครับ ผมว่าน่าจะได้ประมาณ น่าจะอยู่มาสเตอร์ 3 ไม่ก็ 2 คนดู น่าจะไปล้านกว่าเนาะ เดี๋ยวไว้ท้ายคลิปเดี๋ยวผมจะมาสุ่มนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องเดอะแดนคุงให้ครบ เพื่อครบผู้ติดตามถึง 1,000 ด้วยนะครับ ฟู่ <laughs> ก็อย่าลืมด้วยนะครับฝากกดติดตามด้วยจะเป็นเพื่อเป็นกำลังใจให้การทำคลิปให้ผมต่อๆไป จะให้ผมรีวิวเกมอะไรหรือว่าให้ผมเล่นเกมอะไรก็บอกผมได้นะผม ลองเล่นให้คนดูดูถ้าคนดูชอบผมก็จะทำคลิปเกมนั้นให้ ตามนั้นคนดูเนาะ ได้ง่ายนะคนดูผมว่า ดูดิ เลือดไม่ลดสักตัวเลย น่า จะได้เยอะอยู่ เดี๋ยวเราตีนี้เสร็จเดี๋ยวเราจะไปสุ่มใช่ไหมคนดู แล้วก็ตีอันนี้น่าสักนิดนึงไม่งั้นก็ไม่ตีนี่แหละลองดู จะตีไม่ตีก็ไม่รู้แต่ที่รู้กูก็ไม่รู้เหมือนกันนะ คนดูว่าเครียดเลย กูก็งงเหมือนกันนะคนดู โอ้มศึกผู้พิทักษ์ซีซั่นนี้อาจจะตีง่ายนิดนึงนะเพราะว่าเพิ่มพลังชีวิตให้ monster ว่าแล้วทำไมมันถึกจังวะ เราจะได้ประมาณล้านกว่า อุ้ม มันก็คูณไม่ได้เนาะคนดูเนาะ ก็ผมจะบอกอะไรให้นะคนดู แคนดี้ตัวที่แคนดูแคนดูเฮียอะไรคนดูจะปั้นแคนดี้คนดูลองคิดให้ถูกนะครับ ถ้าผมแนะนำนะ มาแลนนะคนดูปั้นเลย มาแลนนะคนดูโหดจริงนะเว้ย ตัวนี้ก็ยังโหดอยู่นะถ้าใครดาวเยอะๆแบบ skill โคตรโกงอะ ถึกชิบหายเลยนะเว้ยตีเด้งเลือดอีก สมมติถ้า ผมให้ปั้นแสงจันทร์ยังไงต้องมีแสงจันทร์ไว้ตัวไม่โคตรโกงจะถ้าใครมีอ่ะ แล้วก็แคปไซซินอีกนะ แล้วก็ปลาโฮลี่ ปลาโฮลี่นี่ขาดไม่ได้เลยทีมโคตรบางถ้าขาดปลาเขาไปนะ1 ล้านแล้วคนดู คนดูคิดว่าได้เท่าไหร่ล่ะ มันจะได้เยอะนะแบบ น่าจะประมาณ4 ล้านอ่ะไอ้หยอกไอ้เหี้ย3 ล้าน2 ล้านก็พอแล้ว ผมจะมาเล่านิทานให้คนดูฟังแล้วกัน กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเด็กชายคนหนึ่งเขาได้เดินหลงป่าเขาได้เดินหลงพลัดจากแม่ แล้วเขาได้เห็นชายแก่คนหนึ่ง ได้เดินเข้าไปในป่า เด็กชายคนนั้นที่ไม่รู้อะไรเลย เขาได้เดินตามลุงแก่คนนั้นไป และลุงแก่คนนั้นก็ได้หายสาบสูญไป แล้วเด็กชายคนนั้นก็ได้เจอแม่น้ำ น้ำลึกมาก แต่เด็กชายนั้นเหยียบได้น้ำเท่าแข้ง แล้วเด็กชายก็พบจระเข้ ที่ยืนอยู่บนต้นไม้ เขาได้ ยิงหนังสติ๊กเม็ดหนึ่งยิงเข้าไปเสียงดังปังปังปัง แล้วจระเข้ตัวนั้นก็ตาย เพราะว่าหนังสติ๊กยิงปังปังปัง แล้วเขาก็ได้ ทำอาหารตอนกลางวัน จะกินตอนเช้านะครับ แล้วเขาก็ได้เจอสัตว์ร้ายตัวหนึ่ง สัตว์ร้ายมาก มีพิษ แต่เขาโดนกัดเขาไม่เป็นไร เพราะเขาเก่งมาก จริงไหมเขาดู แบบเขากัดโดนกัดเขาไม่ตายเพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่า กูก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> นิทานเฮี้ยอะไรของคนดูคนดูคิดว่าเฮี้ยนี้มึงเล่าอะไรอะไรอย่างงี้ป่ะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันกูจะเล่าเฮี้ยอะไร เฮ้ยคนดู2.9 ล้านแล้ว มันไม่มีอะไรทำให้คนดูก็เล่ามั่วๆไปงั้นอะ อย่าตามโป่มกราฟอย่าตามโป่มผมไม่ดูเรื่องตอนนี้ก็3.1 ล้านแล้วนะ ก็เยอะใช้ได้แล้วเนี่ย อย่าเพิ่งตายใจเย็นหนุ่ม อย่าเพิ่งตาย จำแกมอม ลำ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  ลำแสงแห่งพิฆาตดวงตา จะตายหมดละโตดปุ้ม ลำแสง หิว หิว หิวเสร็จแล้วก็ล้างสมองนะคนดูเนาะ หิว เรียบร้อยโดนล้างสมองไปดิ หิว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  หิว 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 เรียบร้อยตายโดนเด็บยับเลย ตีรันฟันแทงไม่เคยแล้ว เธอสบายดีไหม เป็นคำถามที่ฉันต้องวนซ้ำๆยังรู้ว่าตรงที่เธออยู่ตรงนั้น ที่มีฉัน ชีวิตเธอเป็นยัง ร้องไม่เป็น โอ้โอ้ปะโทคนดูคนดูดูมันคนดู ตายดิ คนดูน่าจะแตกแล้วว่ะ อุ้มตัน ได้ประมาณ 3,309,991 นะครับ บอกแล้วผมแบบตัวตึงคณิต <laughs> สอบได้เกรด 2อ่ะ เงี้ยล่ะ อึ้งเลยดิ กูผมตัวตึงคณิตสอบได้เกรด 2ครับ มีเท่าที่ไม่มีใครเท่าผมแล้ว เดี๋ยวกูจะเล่านิทานให้พวกมึงฟังเลย อะไรเงี้ย <laughs> นิทานผมตึงสุดแล้วดู ชายคนหนึ่งได้เดินเขามีอยู่ผู้หญิงกับผู้ชายสองคน เดินเข้าไปในป่า เดินไปเดินมามีผู้ชายคนเดียว เพราะว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นสี เอ้ยเป็นผี เฮียดู กูพูดแล้วขนลุกเลยไม่น่าพูดเลยเฮียตัวนี้ประมาณตี 2:18กูไม่น่าพูดเลยคนดูน่ากลัวมาก ผมยังไม่ได้ตัวมาเลยเว้ยคนดู คุกกี้เชี่ยนั่นน่ะ มีพิพิธภัณฑ์ วัตถุโบราณ คนดูเดี๋ยวผมจะพากย์เสียงตัวละครเกมเฮียนี้ให้ดู ประมาณ3 ล้านคนดูเมื่อกี้ผมอยู่เท่าไหร่นะ คนดูผมอยู่แล้วเลย ผมอยู่มาร์ส 3เหมือนที่ผมเคยพูดเลย ซีซั่นที่แล้วก็อยู่มาร์ส 3เหมือนกัน นี่แหละคนตึง เนาะคนดูเนาะ คนดูคิดว่ามันจะได้ปะ ก็สุ่มไปประมาณ90นะสายฟรีของผมเองอะ เดี๋ยวดูแป๊บนึงผมมีกี่เศษไม่กี่เศษละผมมีแค่5 เศษเอง เดี๋ยวขออนุญาตดู top เซิร์ฟหน่อยแล้วกัน ดูดิแม่งมัน8 ดาวแล้วไอ้เหี้ย โหแต่ละตัวมัน เฮ้ยท้อ To the hero แดนทำขนาดนี้แล้วนะ หนึ่ง one two three ฟุบ โอ้เกลือแล้วคนดู สองตาหวานสองตา เฮ้ย ไงล่ะ หวานชื่นคอมึงหรือยังไอเวนเอ้ย โคตรหวานเฮีย หวานชื่นคอเลยโอ้โห แดนละงึดเลยกู กูอยากทุบหัวกระบาลแยกตัวเองว่ะแม่ง พี่ใจคุกกี้ เพิ่มรูปให้คุกกี้แล้วกัน คนดูครับผมเหนื่อยมาก กับการใช้ชีวิต ในทีมเนี่ยที่ผมเรียกคอมโบคนดูโคตรโหด ในทีมเนี่ย คอมโบหายหมดอะ เดี๋ยวไปดูแล้วกัน โหดขนาดไหนอะ ดูดิ ดูดิ เออ ไงล่ะ เบิร์ดทีเดียวตายห่าหมดอะ ติดพิษ ติดไฟ ติดหลับ <laughs> ดีครับ สุดหล่อครับฟู มีอะไรพี่ช่วยไหมครับ สุดสวย ฟูครับ ชื่อมั่ว อ่าฮ่าฮ่า เชียร์ยาวจัดก็อย่าลืมกดไลค์ติดตามให้ผมด้วยนะคนดู ผมอยากถึงผู้ติดตาม 1,000 แล้วว่าทำไงดี แน่อยากผู้ติดตาม 1,000 แดนต้องทำใช่ครับ หยอกไม่ทำใจครับ ผมจะทำทุกอย่างทุกวิถีทางเพื่อให้ผู้ติดตามถึง 1,000 ถ้าทีมนี้แพ้แสดงว่าทีมที่ผมเล่นไม่โหด มาเดี๋ยวตีรอบสุดท้ายแล้วกัน ลงดึกหน่อยแล้วกันเนาะ ปุ้ม มึงหายไปดิ อ้าว ชนะครับคนดู ผมบอกแล้ว มันโหดขนาดไหนอะ ทีมเนี่ยคนดู ก็ขออนุญาตจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องเดอะแดนคุงด้วยนะครับ ฟู่ ผู้ติดตาม 1,000 นะครับ เจอกัน กู๊ดบาย